เปิดไปเปิดมาได้หอดกบพี่น้อง <laughs> สวัสดีจ้า วันหยุดก็เลยพาลูกสาวลงทงพี่น้องจ้าใส่ลูกเบิ้ง ว้าว ลูกสาวพามาหากินพี่น้องมื้อนี้ หายากเด้อบรรยากาศการหาของอังกันลูกสาวข่อยนี่พี่น้องเอ้ย สัวสิลงทงได้พี่น้อง ไหนเบิ้งเบิ้ง เบิ้งหน่อยเบิ้งหน่อย โอ้หมานอยู่ตัวละข้าวเดียวได้จังหลายตัว เอาเลย นั่นเด้โอ้โอ้โอ้เอาเอาจกอีกนั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้หัวหนึ่งลูก จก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  อ้าหมานหมานหมาน เอาไปต่อ เอาเอาเลยเอาเลยอู้อู้ นั่นเด้นั่นเด้เอาจก เออโอ้ปูน้อยนั่นแหละทอดแซ่บเอา
อุ้ยหน่อยหน่อย
นี่หูหนึ่งเออ เจอปะ
ไหนอ่ะ
จงไป นั่นดิเออทอดแซ่บทอดแซ่บ เออเออเออเอาเก็บ นี่ได้หลายแล้วจ้าพี่น้องจ้า ได้เยอะแล้วหนามาแป๊บเดียวเอง ฮู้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 ไปต่อ